สวัสดีครับ วันนี้เรามากันอีกสักคลิปหนึ่ง วันนี้เรามาอยู่กับ เอ่อ Vessel นะครับ ที่เห็นนะครับ ก็จะมี เอ่อ bit กับที่เก็บ bit นะครับ ก็คือ bit holder นะครับ วันนี้ผมมีมาสองตัว แล้วก็มี bit หลายๆแบบมาให้ดูนะครับ แล้วก็จะเอา เอ่อ bit อื่นๆมาลองใส่ให้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บ bit ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะดูก่อนครับ ให้ดูที่เก็บ bit ก่อน อันนี้เป็นที่เก็บ bit นะครับของ Vessel นะครับ ก็เป็น Made in Japan นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก <laughs> พลาสติกเลยนะครับ พลาสติกหมดทั้งอันเลยครับ แล้วก็พยายามจะทำให้เบาด้วยการเซาะตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในจะเห็นว่ามี tension เอาไว้โฮตัวร่องของบิดนะครับ ซึ่งก็จะใส่บิดได้ได้หลายแบบนะ เพราะมี tension แต่ว่าถ้าลองลองสังเกตให้ดีนะครับ มันเริ่มจะจะมีขาดมีสึกไปบ้างแล้วนะครับ ก็เพราะมันเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมเอาไว้เก็บที่ซื้อมาก็เพราะว่าอยากให้มันอยู่คู่กับ bit Vessel นะครับ ก็เลยซื้อมา เหมือนเขาจะมีหลายสีนะ มีสีน้ำเงินสีเขียวด้วย นอกจากสีแดงแล้วก็สีดำที่ผมมีนะครับ ก็ลองไปหาดูได้ครับ อันนี้ไม่แพง แปดสิบเก้าบาทประมาณนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีรูเอาไว้ให้ห้อย carabiner ด้วยนะครับ ก็ ก็สวยดีสวยดีนะครับ เอาไว้โฮเอาไว้เก็บ bit ของของ Vessel นะ มันก็จะดูเป็นชุดสวยงาม ให้ดูสีดำอีกสีนึงแล้วกันครับ พอใส่แล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นมาตรฐานของ Japan นะครับ บิดมันก็จะเลยมานิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นดอกทั่วๆไปอ่ะ มันก็จะไม่เลยมานะครับ ปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่นี่คือล็อกแน่นเลย ไม่ได้แน่นขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเยอะครับ แต่นี้เคลื่อนไหวเยอะกว่าครับ อืม อันนี้เป็นสีดำนะครับ ก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสีพลาสติกนะครับ เวลาโฮก็คือผมลองแกะให้ดูนะครับ แล้วก็เวลาใส่ก็คือใส่เข้าไปครับ โอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาดู bit กันบ้างนะครับ เอ่อ bit ของ Vessel นะครับ ที่ผมซื้อมามันเป็นชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเหมือนกัน อันนี้เป็น hex อันนี้เป็น เอ่อ ปากแบนแล้วก็หัว Phillips นะครับ ก็คือหัวแฉกนะครับ ก็ให้ให้ดูข้อดีก่อนละกัน คือมัน มันเรียวไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ คือมันเล็กแล้วมันก็เข้าซอกเข้าซอยอะไรที่มันแคบๆได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างยาว อันนี้เป็นเบอร์ ตรงนี้มีสลักเบอร์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ Vessel สล็อตเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนว่า Japan ด้วยนะครับ ก็คือ Made in Japan นะครับ ดูตรงนี้ผมซื้อมาอีกตัวหนึ่งเออตรงนี้เขาขายเป็นชุดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกนะครับ อ๋อ นี่ตรงนี้ แต่ว่าต้องไปเดาเองครับ เบอร์สองก็คือ Phillips เบอร์สอง ส่วนหกก็คือสล็อตเออปากแบนเบอร์หกนะครับอ่าแล้วก็โฮได้สองด้านนะครับ ตัวบิดตัวนี้ ส่วนมาดู hex บ้าง หัว hex นะครับ ก็ในชุดจริงๆจะมีเบอร์เอ่อไล่ตั้งแต่เบอร์ สองจุดห้า ไปนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า สาม อันนี้เบอร์สามครับ เป็นสีเหลือง เบอร์สี่ครับ เบอร์ห้า แล้วก็ในชุดจริงๆมีเบอร์หกด้วยครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บไว้ <laughs> ครับ เอ่อ แล้วก็มาดูปากแบน ปากแบนให้เบอร์สี่มานะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สี่ แล้วก็ตัวนี้ ขอโทษที เบอร์สามนะครับ ซึ่งมาดูตรงนี้นะครับ คือผมเอาไปไขอะไรที่มันค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ แล้วดูหัวครับ ถ้าสังเกตดีๆมันมันบิดไปแล้วนะครับ คือ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะบิด แต่มันบิดไปแล้วครับ คืออันนี้เพิ่งโดนมาเองเลย แล้วก็รู้สึกว่าผิดหวังนิดๆครับ ที่มันบิด มันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะ ที่มันจะบิด ผมก็ ก็ผิดหวังแหละครับ ก็เผื่อใครจะลองไปหาซื้อ แต่ว่า ก็รู้สึกว่า <laughs> ถ้าเป็นหัว hex เนี่ย วีล่าจะจะค่อนข้าง ผมว่าผมชอบวีล่ามากกว่า เพราะว่ามันเป็น เป็นเอ่อ hex พัดนะครับ ซึ่งมันจะเกาะในส่วนของหัวน็อตที่มันรูด หรือว่าไอ้ hex พัดเนี่ย มันก็จะช่วยถนอมหัวน็อตด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ลองไปหาซื้อหาได้ อ๋อ ลืมบอกอีกอันว่าเขามี color code coating มาให้ด้วยนะครับ ก็คือว่าเราก็จำสีเอาก็ได้ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมาจำว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องใช้บ่อยๆนะครับถึงจะจำได้ แล้วก็ที่ผมซื้อก็สวยงามด้วยแหละ มีสีเนาะ จะได้ดูสวย พอมันยิ่งมันใส่กับกับ bit holder ของ Vessel แล้วมันยิ่งสวยไปใหญ่ ก็เลยซื้อมาครับ ก็จริงๆผมก็เอาไว้ใช้กับตัว เอ่อ Bosch Go To ที่ผมรีวิวไปแหละครับ ก็ลองไปหาได้ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม